สวัสดีค่ะ ตอนนี้เบียร์พามาที่โรงแรมคิมตันมาลัยกรุงเทพนะคะ ว่าตอนนี้นะคะใครที่บอกว่าตามหาคาเฟ่ที่เรียกได้ว่ามีทั้ง indoor และ outdoor นะคะ มีที่ให้น้องหมาเดินเล่นนะคะ ก็นี่นะคะคือความเป็นของคิมตันมาลัยกรุงเทพแล้ววันนี้เบียร์มีอะไรที่พิเศษแล้วก็พาขนมอะไรเดี๋ยวตามมาเลยค่ะลุยค่ะ ที่นี่นะคะ ขนมเยอะมากๆเลย ขนมเยอะมากๆเดี๋ยวไปดูกันค่ะ และนอกจากหน้าบาร์แล้วนะคะ ยังสามารถออเดอร์ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้หนูเบียร์สั่งอะไร ตามไปค่ะลุยค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นโซน craft นะคะ ซึ่งสามารถพาน้องหมานะคะมาได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นโซนคาเฟ่ที่พาน้องหมามาเดินได้ด้วยนะคะวิวสวยมากๆเลยลองดู ค่ะสำหรับที่นี่นะคะ ใครที่มาวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะได้เจอน้องหมาเยอะมากนะคะ คนจะมาพาน้องหมามาเดินเยอะมากๆ แล้วก็จะมีเป็น2โซนค่ะ โซน indoor กับ outdoor นะคะ ที่นี่ปิดกัน3 ทุ่มนะคะ
ค่ะสำหรับคาเฟที่นี่นะคะเรียกได้ว่าครบเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการบริการพนักงานที่นี่น่ารักมากอาหารบรรยากาศนะคะใครที่อยากจะหาคาเฟสวยๆนะคะก็ลองแวะมาได้นะคะที่นี่สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ต้นมา